สวัสดีครับ FC ที่ติดตามรับชม คอยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮา ขอบคุณ FC ที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่ง กดแชร์ ก็ ขอบคุณที่ ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมา ทางช่องของเฮาก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเหรียญแปลก เหรียญพศหายาก ให้ FC ได้ติดตามรับชมกัน คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลกับมาคัดเหรียญ ชนิด10 บาท ก็ คัด มาเพื่อ สิหาเหรียญเก็บสะสม สำหรับเหรียญที่มีความนิยม แต่ก็ บ่ได้ หมายถึงเหรียญหายากจนเกินไป นะครับชนิด10 บาทก็ ซึ่ง คัดมาแล้วนะครับก็ได้ ปีพศ 2532 นะครับ ก็ปีพศ 2535ส่วนปีพศ 2534 นะครับซึ่งเป็นเหรียญหายาก นะครับเป็นเหรียญหายาก ผลิตหน่อยนะครับ ก็ ปีต่อมานะครับก็เป็นปีพศ 2536 นะครับ ปีพศ 2537 นี่ก็เป็นปีที่ผลิตจำนวนมาก นะครับ3 ปีพศนี้นะครับปีพศ 2532 นี่ก็ผลิตจำนวนมาก นะครับ ก็ ที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับก็คือปีพศ 2535 36 นะครับ มีราคาเกินหน้าเหรียญก็คือ เป็นการสะสม นะครับ เป็นบางคนบางท่าน นะครับสำหรับปีพศ 2535 36 ราคาเหรียญละ12 บาทเกินหน้าเหรียญ2 บาทนะครับ ก็ เก็บไว้ นะครับในอนาคตอาจจะบ่มีแล้วนะครับ2พศนี้ นะครับเพราะว่า ทางกรมธนารักษ์เพิ่นก็สิเก็บ เหรียญ รอเก่า ไปหลอมใหม่นะครับฉะนั้นนักสะสม เพิ่นก็เลยเก็บ ปีพศ 2535 36 เริ่มเก็บแล้วก็ปีพศ 2539 นะครับ เหรียญ10 บาทนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตครั้งแรกเลยก็คือปีพศ 2531 นะครับ ผลิตแทนแบ่ง10 บาท นะครับก็ ปีพ.ศ. 2531 นี่ก็ผลิตจำนวน ประมาณ 60,000 เหรียญเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากติดอันดับไปแล้ว นะครับครับ ต่อมาจากนั้นก็มาผลิต ปีพ.ศ. 2531 ผลิต ออกมาแล้วมันสวยงามนะครับ เขาก็มาผลิตปีพ.ศ. 2532 นี่เป็นจำนวน มากเลยทีเดียวนะครับ ปีนี้ก็ ปีพ.ศ. 2532ในส่วนมากนะครับ ก็สิเป็นเหรียญที่ มีราคามีคนนิยมก็คือเป็นเหรียญ ใส่เลื่อนใส่แตกกับเป็นเหรียญเนื้อเกิน แล้วก็เป็นเหรียญที่ แปลก นะครับนั่นก็คือ ถ้าแบบนี้ก็คือปกติทั่วไปนะครับ ก็ต่อมานะครับก็เป็น 33 นี่ก็บ่ต้องเอ่ยถึงนะครับ หลังจากปีพ.ศ. 2532 นะครับไปมาผลิตปีพ.ศ. 2533 นะครับ ซึ่งผลิตแค่100เหรียญ นะครับ แล้วก็บ่ต้องว่าถึงเลยนะครับ ปีพ.ศ. 2533 นะครับ ต่อมากับปีพ.ศ. 2534 นะครับก็ จำนวนผลิตก็น้อย ก็มากับปีพ.ศ. 2535 36 นะครับ นี่ครับนี่ก็คือเหรียญที่ทางช่องของเรานะครับนำมาเสนอ นะครับ เป็นเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. หายากและกับปีพ.ศ. ที่มีความนิยมในอนาคตต่อไป หลายๆท่านหลายๆช่องหลายๆคน นักสะสมก็เริ่มเก็บกันนะครับ เนื่องจากว่ากองกษาปณ์เพิ่นก็สินำเอาไปหลอมใหม่เขาก็เก็บไว้เขายัน หาบ่พอต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ช่องสมาคมชาแนลก็นำข้อมูลเหรียญมาให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกัน ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ